การใช้ชีวิตโดยไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างดีนั้น เป็นพื้นฐานและผู้มีศรัทธาควรคิดว่าจะทำอะไรเพื่อทำให้พระเจ้าพอพระทัย และจะช่วยเหลือผู้ที่ลำบากรอบตัวอย่างไร การมีความคิดเชิงบวกต่อการทำความดีและการอุทิศชีวิต ให้กับการทำความดีแบบนี้และคือชีวิตที่แท้จริงของประชาชนของพระเจ้าผู้มีศรัทธา ในสมัยที่พระเยซูอยู่ ชาวฟาริสีและนักกฎหมายซึ่งเป็นผู้นำทางศาสนาได้พยายามอย่างมากที่จะไม่ทำบาปด้วยใจที่ต้องการเชื่อในพระเจ้าให้ดียิ่งขึ้น คุณคิดว่าจุดประสงค์ที่พระเจ้าประทานกฎหมายให้เราคืออะไร จุดประสงค์ของกฎหมายคือการทำให้รู้ถึงบาป จุดประสงค์ที่แท้จริงที่พระเจ้าประทานกฎหมายคือการทำให้เราตระหนักถึงบาป เพื่อให้เราใช้ชีวิตอย่างดีในฐานะลูกของพระเจ้า และทำให้พระเจ้าพอพระทัย พระเจ้าได้ประทานกฎหมายให้เรา แต่กฎหมายมีจุดประสงค์หลักในการทำให้รู้ถึงบาป และพวกเขาได้รับกฎหมายโดยมีจุดประสงค์นี้เป็นจุดประสงค์สูงสุด